ไม่ได้อัพคลิปนานนะคะ หมอจะมาพูดถึงโรค Leukemia ให้ฟัง รู้จักโรค Leukemia ไหม หมอพูดถึงเอดส์แมวไปแล้ว ก็ต้องพูดถึงโรค Leukemia เลยค่ะ เพราะว่าโรคไวรัสตัวนี้ก็เจอได้เยอะมากๆในแมวจรนะคะ หรือแมวที่เลี้ยงปล่อยนะคะ เพราะว่ามันติดผ่านการสัมผัสกันผ่านน้ำลายนะคะ หรือว่าสิ่งคัดหลั่งต่างๆ ถ้าน้องเป็นแมวที่ถูกเลี้ยงปล่อยเนี่ยก็มีสิทธิ์นะคะ ที่จะโดนกัดโดนข่วนจากแมวที่เป็น Leukemia แล้วก็ได้รับเชื้อตัวนี้มา ซึ่งโรคไวรัสตัวนี้น่ากลัวเหมือนกันนะคะคือติดไปแล้วเนี่ยจะติดตลอดชีวิตเลย และก็ยังไม่แสดงอาการตอนที่เขายังปกติ หรือตอนที่ได้รับเชื้อมาใหม่ๆด้วย จะแสดงอาการก็ต่อเมื่อภูมิตกหรือว่าแก่แล้วเท่านั้นนะคะ ซึ่งโรคนี้น่ากลัวมากคือจะทำให้มีภาวะโลหิตจางได้ มีการกดไขกระดูกนะคะ เม็ดเลือดขาวต่ำภูมิคุ้มกันต่ำนะคะ หรือว่าอาจจะเกิดมะเร็งเลยก็ได้ค่ะ แล้วโรคนี้นะคะรักษาไม่ได้ด้วยนะคะ ได้แต่ supportive หรือว่าเป็นการดูแลประคับประคองไปนั่นเอง แต่ว่ามีวิธีป้องกันอยู่นะคะ ซึ่งวัคซีนในปัจจุบันเนี่ยแนะนำในประเทศไทยด้วยนะคะ เราสามารถพาน้องเขาไปตรวจเลือดได้ว่ามี Leukemia ไหมนะคะ ถ้าไม่มีสามารถฉีดวัคซีนได้เลย โดยปีแรกนะคะจะฉีดทั้งหมด สอง เข็ม และปีถัดไปเนี่ยปีละเข็มนะคะ ก็จะลดความรุนแรงของโรคได้ค่ะ นอกจากวัคซีนป้องกันแล้วนะคะ ก็แนะนำว่าให้เลี้ยงปิดด้วยนะคะ เพื่อป้องกันการโดนกัดโดนข่วนจากแมวที่เป็นเนาะ และตัวไหนที่เป็นแล้วนะคะ หมอก็เสียใจด้วยไม่เป็นไรนะคะ เราก็ป้องกันน้องเขาคือเลี้ยงปิดเหมือนกัน คือไม่ให้น้องเขารับเชื้อตัวอื่นๆเข้ามาเพราะเขาจะไวต่อการรับเชื้อมากๆ อย่างเช่นเป็นหวัดหรือว่าติดพยาธิเม็ดเลือดได้ค่ะ หากตัวไหนที่มีภาวะโลหิตจางนะคะ ก็ต้องมีการถ่ายเลือดวนไปเนาะ ก็หมอเป็นกำลังใจให้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้หมอ และใครอยากรู้อะไรนะคะ ก็คอมเมนต์มาถามหมอได้เลย